เบิ่งดูหาแม่นบ่19เซนนี่มื้อนี้สิเฮ็ดให้มันแล้วบ่
แล้ว
เป๊ะเลยพ่อบ่
ไว้
โอเคสบายดีแม่เฒ่า มาเฮือนอาจารย์บ่
โอ้
มาจากบ้านใด
มันปุ๊บ
มาปัวจากมื้อล่ะ
โอ้เดือนแล้วลูกโอ
เดือนละแต่ก่อนเป็นได้แต่ก่อนย่างบ่ได้บ่
้ กินข้าวบ่แซ่บแล้วก็มึนตีนมึนอันนั้นเจ็บ
แต่เดี๋ยวนี้ได้สมาหาเพิ่นกินข้าวแซ่บบ่
บ่ก็บ่ได้แซ่บกินข้าวก็บ่อยากแซ่บ
คือเก่า
คือเก่า
เหตุผลที่มาปัวแบบนี้น่ะบ่มีเงินไปโรงพยาบาลบ่
บ่ลูกอ่ะ
บ่เคยไปกวด เอาเนาะพี่น้องกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อพี่น้องเนาะซึ่งสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็ได้มาอยู่ที่ บ้านน้องลินดากัญญาเนาะก็คือสิมาอัปเดตทางสร้างเพิ่นเฮ็ดให้แล้วนะพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นใดแล้วเนาะ ซึ่งเป็นมือที่ซองนะพี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดนะตอนนี้เพิ่นก็กำลังกบเหลี่ยมเสาอยู่นะพี่น้อง ลบเหลี่ยมแล้วก็ได้บากเสาเนาะ มื้อนี้ก็น่าจะแล้วที่เพิ่นบากเสาเนาะพี่น้อง แล้วมื้ออื่นก็สิทำการกบไม้แล้วก็ประกอบ ก็ยังอีกบ่เฮิงเนาะพี่น้องก็สิได้ยกยอน่าจะวันศุกร์วันเสาร์นี่แหละยกยอบ้านน้องลินดากัญญาเนาะ สร้างเรียบร้อย
ໃຈ ຂອບໃຈ.
ມື້ນີ້ແລ້ວເນາະ ບາກເສົາເນາະ.
ມື້ນີ້ແຫຼະ ປະກອບແລ້ວມື້ນີ້.
ຄິດວ່າມື້ໃດຍໍ?
ຈັ່ງວ່າ
ວັນສຸກ ວັນເສົາ ວັນອາທິດເນາະ.
ມື້ນີ້ ດຽວອາທິດໜ້າ.
ກໍໃກ້ຈະເຖິງນີ້ແຫຼະ ອີກ 2-3 ວັນຂ້າງໜ້າເນາະ.
ຖາມ FC ແລ້ວ ມີມື້ໃດອັນນັ້ນວ່າ.
ແຕ່ວ່າເຈົ້າແລ້ວບໍ່ມື້ອື່ນນີ້?
ອັນນີ້ວະ? ປະກອບມື້ນີ້ແລ້ວ.
ແລ້ວວະ?
ເລີຍຈັກໜ້ອຍນີ້ຊິເຄິ່ງໄວເລີຍ.
ໂອ້
ໄວແລ້ວ ມື້ໄດ້ຍໍຫັ້ນ ຍໍຢ່າງດຽວ.
ຂອບໃຈ. ວັນພຸດພະຫັດນີ້ລະ ເພາະວ່າມັນຊິຕົງກັນກັບເຮືອນນ້ອງໄກ່ທອງ.
ແມ່ນ.
ກໍເລີຍວ່າໃຫ້ຄົນລະມື້.
ເປັນໄກ່ທອງນີ້ລະ.
ແຕ່ວ່າວັນພຸດພະຫັດກໍຈະເຖິງນີ້.
ເອົາວັນພຸດພໍດີ.
ພໍດີວະ. ເຄິ່ງກໍຄືຈະເຄິ່ງວັນນີ້ບໍ່? ດຽວໄປເບິ່ງກັນໄປ. ເອົາອີກັບອັນນ່າ ບ່ອນນີ້ເລີຍ.
ເອົາລັກຕົວນີ້ເລີຍບໍ່ ອາຈານເນາະ? ເອົາຕົວນີ້ ຕົວນີ້ໃຫ້ມັນຕົກນີ້ເລີຍ.
ແມ່ນ. ຕົວນີ້ຈາກຫົວເຂົ້າມາຈັກແມັດ? ແມັດໜຶ່ງບໍ່?
ໄດ້ແລ້ວແມັດ ຕົວນີ້ບໍ່? ເອົາພຽງກັນຕົວນີ້ບໍ່? ຫຼືວ່າໄດ້
ໃຫ້ໃສ່ຄາພໍດີກັບແດນເລີຍນະ.
ໃຫ້ມັນຕົກອັນນັ້ນເນາະ. ເອົາປະມານ 70 ເນາະ.
ແມັດ ແມັດກໍໄດ້.
ແມັດເປັນພີເນາະ. ບ່ອນອັນນັ້ນ
ຕົວນັ້ນກໍຄືກັນ ແທກຈາກແດນເຂົ້າມາ ແມັດ 10 ແມັດ 20 ກໍວ່າກັນໄປ.
ຕອນນັ້ນອີງຕາມມັນຍ່ວຍແລ້ວຕົວນີ້. ບາງເທື່ອກໍມັນເຂົ້າແນ່ແລ້ວ ຂອງມັນຍ່ວຍ. <laughs> ຕົວນີ້ແມັດ ບາງເທື່ອກໍແມັດປາຍກໍມີ.
ເພາະວ່າແດນເພິ່ນເບິ່ງ ແດນຕົງຢູ່ແລ້ວ ແດນນີ້.
ຕົງຢູ່ແລ້ວ.
ກະຢູ່ລະຫວ່າງນີ້ແຫຼະ.
ຄັນວ່າມັນຕົງກໍເອົາຕາມຕົງນີ້ແຫຼະ. ຕາມຕົງເລີຍ.
ຈັກແມັດ 50 ໄດ້ບໍ່ຊ່າງ?
ເຂົ້າມາພີ້ບໍ່? ໄດ້ ຊິເປັນຫຍັງ. ຈັກແດນຫັ້ນເຈົ້າຊະ
ພຸ້ນແຫຼະ ເດີນເລີຍນ້ອງລິນດາໄປອີກ.
ໄດ້ຢູ່ດອກ.
ຈາກແດນມານີ້ ແທກມານີ້ແມັດ 50 ເນາະ. ແລ້ວໃຫ້ເປັນເສົາ.
ໄດ້ແລ້ວ ແມັດ 50 ແລ້ວ.
ສ່ວນຕົວນັ້ນກໍຄືກັນ ແທກເຂົ້າມາແມັດ 50.
เพิ่นว่าสิประกอบมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ถือว่าไวอยู่ดอกที่เพิ่นเฮ็ด
ใส่แมทเฮาเฮ้ย ตัวเล็กแมท
ไม้เปียกแล้วมา มันก็จะเป็นเด้งเป็นธรรมดา ต้องไปเวทใส่คือว่าอะไรพี่น้อง
อันนั้นกันทึงต้องบ่ ตรง แมท50นี่
นั่นน่ะ เดี๋ยวลองไปดูสร้างเหมือนฮอดไซเสาตัวนั้น
นี่แหละ
มาหั่นบ่ ก็พอดีเลย พอดีเบียดกับต้นไม้นี่เลย ใครอยู่ต้นไม้กับบ่สูงปานใด ให้จะฮ้อนลง เบียดจากตัวนี้เลยฟิตได้
เพื่อนรักตัวนั้นเนาะคันว่ามางที่ปิดไปเลยก็ดีเลย
เพราะว่ารังตัวนั้นเพิ่นตั้งบ่ได้แบบซื่อๆพี่น้องมันจะเสียงที่จริงแดนนั้นมันตรงไปสีงามแต่บ่เป็นหยังเอาตัวนี้ตรงไป
ว่าช่วงเขามางอะเนาะ หมดไปก็ดีแล้ว
<laughs>
ช่วงเขามางหมด
อันนี้พังดินบ่จังหะ พังดินแล้ว
แล้ว
เสียงพี่น้องเอ้ยปกติต้องแนวนี่งาม ก็อย่าละเฮือนเพิ่นแต่อันนี้ก็มันตรงกัน แล้วเด้พี่น้องเฮือนทางเพิ่นก็ได้ มุงเมื่อวานนี่ เป็นวันนั่งกินข้าว เดี๋ยวเข้าไปทักทายน้องลินดาก่อน สบายดีน้องลินดา
สบายดี
ลุกขึ้นมึงดูนะ กินข้าวกินน้ำแล้ว
โดยกินแล้ว
ได้ยังกิน
กินอันนั้นกินหอย
เอา กินหอยฉันวะ
โดย
เฮ็ดเมนูยังกิน
อันนั้นจำมักพริก กินกับหอย
หอยจูบบ่
โดย
อ๋อ มื้อนี้แขกคนมาหลายอยู่บ่เฮือนลุงกับป้า
บ่ได้มา
บ่มา
โดย
ถือว่าเงียบเนาะสรุปแล้วก็คือมาเป็นบางมื้อเนาะ
โดย
บ่แม่นสิว่ามาทุกมื้อ
โดย
เพื่อนเจ้าก็สิ ได้ยกขึ้นได้น้องลินดา
โดย ม่วนหลาย
อีก 2-3 มื้อก็ได้ยกย่อขึ้น สร้างสุดนี้เพิ่นเฮ็ดไว้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็มืออาชีพแน่ แต่ว่าเฮือนน้องลินดานี่ใครอยู่ต่อไผใกล้ๆนี่พี่น้องเอ้ยนี่เด้ เฮือนน้องไก่ทองที่ต่อจากปุ๊โคกสีตัวนั้นปุ๊
ไกล
<laughs> อันนี้ก็ยังสิเสียค่าไฟเพิ่นอยู่นะพี่น้องก็สิให้เพิ่น 500,000 นะ มื้อนี้เงียบเนาะ
โดยป้าออกนาแล้ว
ลุงเด้
ลุงก็ออกนา
สรุปบ่มีไผเลยอยู่เฮือน
โดยมีแต่ ลูกเลี้ยงเพิ่นแหละ สองคน เพราะว่าเบิดเมื่อแล้ว
เพิ่นออกไปเฮ็ดหยังน้องลินดา
ออกไปหากินนี่แหละ
บอกว่าอยู่หากินนี่บ่
โดย
อยู่เฮือนเหิงแล้วเนาะ
โดย
ต้องอยากออกไป
แล้ว
เฮือนเพิ่นแล้วนะเนาะเฮือนลุงเนาะ
โดยแล้วแหละ
ไปพาไปเบิ่งหน่อยน้องลินดา
โดย
บอกว่าเพิ่นสิข้างคาอีก
บ่ได้ค้างแหละ
เพราะว่า จงไว้สิละดีแล้วเพราะว่า เพราะมันเย็นเด้
โดย
ฮ้อน
เว้ยได้ปั๊บ เว้ยก็หอบตลาดเองนะ คนที่จีบไป คือฮะ โดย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  ขอให้เธอกับฉันที่กัน แก พี่น้องกันหรอ ไอ้จุยไอ้แกสิ
เหลืองคักอะเลย
ตี มันสักไปไหน โอเคใบเอาหน้าปะเจาะกัน
จักไม้หยังเนาะน้องลินดาเนาะ
โดยปะโฮ
ไม้ยอบ่ เรื่องอำลามเรื่องเอิ่มเติม <laughs> อันนี้เป็นสังกะสีเก่าของเพิ่น ถือว่าได้ย้อนอยู่
โดยหันฝนตกเนี่ยก็สิหัว
หัวก็บ่เป็นหยังเนาะคนบ่ได้นอนเนาะ
โดย โดยไม่ได้นอนเอาไว้เครื่องใส่สิ
เพิ่นย้ายซะเรียบร้อยแล้วบ่หรือว่ายังอันนี้
หัว ฮะ
คือว่ายังอ่อนอยู่นี่
โดยอ่อน จักสิหักแล้ว
บ่พอตรงบ่จักเด้ๆๆนี่ โอ้
บาง
ต้องย้ายตรงที่ๆกว่านี้
<laughs>
เพิ่นกำลังสิประกอบเข้ากันได้อพี่น้องบัดนี้
กันยาเป็นน้อยเป็นน้อยเป็น เจ็บ สบายดีเฉียอยู่กัน
สบายดี
จะแต่อยู่กี่ตะโอ้ย เป็นหนึ่งสดนะแต่มันคือ
ร้องและเพลงเนาะ
เพลงยัง เพลงเจ้านั่นล่ะ ตะวันออกเหียเนี่ยไอ้ลัง
กินยังอ่ะ
ขนม นั่น ลูกงอไห้
ไอ้ลาว
แซ่บบ่
โดยแค่
ก็มันเอา มันเอาเลยล่ะ ตามตีอย่างนี้ก็เลยแบบ
เอามาพี่น้องบัดนี้บ่พรก็
เอาล่ะ
สิแจกขนมให้ทาง น้องๆเนาะ แจกขนม ยกมือก่อน
นบก่อนนบก่อน โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ แต่ว่ากันเลยนบ นบก่อนนบได้นบนบ เดี๋ยวเด้อนบก่อนนบตาตาตาอันดับแต่ จี๊ดอีกทีตาย ขอบใจ เป็นยามาแล้ว
ใจ ขอบใจ
ไปเอาคำเดียวเลย
เบิดบ่บัดนี้
แล้ว อ่ะก็นี่นะแล้วใหม่แล้ว อ่ะก็ที่ออกไปเนวจานอย่างนี้ไป
ผู้นั้นเพิ่นบ่มาเอาบ่พุ่นน่ะ
บ่กล้า
บ่กล้ามาบ่
มันย่าน
เยี่ยม
ຍັງເຫຼືອຊິໃຫ້ຊ່າງແລ້ວບັດນີ້ ຊ່າງ
ຂອບໃຈ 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 ຂອບໃຈ.
ມາຊ່າງ ຂອບໃຈ. ລອງຊີມເບິ່ງດູນະ ແຊບບໍ່? ລົດຊາດແບບໃດ?
ແຊບ ຫວານ.
ຫວານໆ
ໂດຍ.
ມັນໆ
ໂດຍ.
ຄ້າຍໆຂະໜົມໄຂ່.
ແຊບບໍ່?
ແຊບບໍ່ນ້ອງ? ແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່?
ເກັບເດີນ້ອງ ຖົງຢາງນະ.
ໂດຍ. ແຊບໄໝ ຂະໜົມ
ໃສ່ໄປ
ບໍ່ຖິ້ມໄປທົ່ວທີບເດີ ເກັບລະຈູດ.
ເອົາໄວ້. ອາກິເອີຍ
ແຊບບໍ່ນ້ອງ?
ແອມບໍ່? ແອມ ແອມ ແອມ.
ແອມບໍ່ນ້ອງ? ແອມບໍ່? ໄປວຽງໆນະ ໄປ ແອມບໍ່?
ແອມບໍ່ລະ? ຢ່າເດີ. ຕາຍແລ້ວ ເຈາະໜຶ່ງ.
ນັ່ງ ເມື່ອຖົງຢາງຂະໜົມບໍ່?
หลังจากนั้นเพิ่นกบตัวนั้นใส่นะพี่น้องแล้วก็สิได้ประกอบคางกับคือใส่กัน มื้อนี้ก็น่าจะสำเร็จประกอบ แต่ประมาณวันพุธพฤหัสนี่ก็มื้อยอเนาะ เช้านี่ถือว่างามอยู่พี่น้อง ส่วนไม้ก็นี่แหละ ถ้าบ่พอจักหน่อยนะพี่น้องไม้ เพราะว่าถ้าสิสั่งตรงเป๊ะนี่คือบ่ได้เลยพี่น้อง มันก็ต้องมีตัวที่บ่พอตัวที่ขาด เอาล่ะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตการสร้างบ้านน้องลินดากันยานะพี่น้อง เป็นมื้อวันที่สองแล้วที่ทางสร้างเพิ่นมาเนาะซึ่งเมื่อวานนี่เพิ่นก็มาสายๆเนี่ยประมาณ 10 โมง 51 โมงมื้อนี้เพิ่นก็มาแต่เช้าเนี่ยเนาะมื้อนี้เพิ่นก็น่าจะทำการประกอบคางกับคือใส่แล้วก็ ใส่เหล็กบ่ลองหั่นนะพี่น้องก็ถือว่าไวอยู่พี่น้องเอ้ยการเฮ็ดว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบยามแล้งเต็มโตแล้ว แต่ก่อนเพิ่นเฮ็ดอาณาบ้านน้องแน่นนานะเดียวค่าน้ำเดียวค่านั่นนะค่านี่ติดพ้นนั่นนี่ซ่าเนี่ยเนาะอันนี้เพิ่นว่าประมาณ ตีไปประมาณบ่ถึงเดือนคิดว่าถ้าบ่ติดธุระเนี่ยประมาณ20กว่าวันเอาแล้วเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่พรขอตัวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะพี่น้องก็มีแต่ว่าติดตาม EP ต่อไปเด้อเนาะ EP ต่อไปบ่พรก็ยังสิแวะเวียนมาหาทางครอบครัวน้องลินดากันยาคือเก่านะพี่น้องเอาพี่น้องไปก่อนสบายดีและสวัสดีเด้อ